แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคพร้อมแล้ว
ชัวร์
ใช่
เฮ้ย
ไม่เหมือนเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟเลย โอ้ยเจ็บเลย
เจ็บปะ อธิบายอธิบายให้หน้ากล้องหน่อยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
แบบสะดุ้งถึงปลายนิ้วเลยอ่ะ
ตอนนี้ยังชาอยู่ไหม
ใช่
เสียน้ำปะ
Yep.
โอเค ready เดี๋ยวมึงไว้ตรงนี้
ตรงกลางเลยไง
เออ เอาเอาไฟแดงออกข้างนอกดิ เออนั่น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 นะอ่า
ตรงกลางคอเลยอ่ะ
เราจะเจ็บทีแล้วก็เจ็บไปถูกต้องอันหนึ่งสองสามปืด
พอไหม
เป็นไง
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยเบอร์เจ็ดไม่รู้สึกไม่เป็นไรเบอร์เก้านะเบอร์เก้าเก้าเก้า number nine
Number nine.
เอ้ย
กดแล้วเหรอ่ะ
กดกดแล้ว
เอ้ยไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอีกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่พร้อมเพิ่มให้น้องเสมอสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เออนิดนิด
นิดนิด
เหมือนกระตุกเหมือนเส้นเลือดกระตุกอยู่
อ่าอ่า
แต่ว่าไม่รู้สึกเจ็บเลย
ยี่สิบไหม Ready see your number
นี่ Yeah.
เอ้ย ready
อ่า
อ่า
รู้สึก
แล้วรู้สึกไงแค่นี้
เออ
เออ เทียบกับเมื่อกี้
มันเทียบไม่ได้
ต้องอธิบาย อธิบายมา อธิบายแล้ว อธิบายให้กล้องฟังว่าของจีนเนี่ย อันสองพันบาทเนี่ย รู้สึกยังไง
รู้สึกเหมือนเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟ ก็คือรู้สึกถึงไฟดูดเลย
อืม
เออ
แบบกระตุกพึกเลย
ใช่ อันนี้คือ
แขนแม่งสะบัดเลย
ใช่ รู้เลยว่าต้องเอาตัวรอดจากไอเดียต้องคือต้องเอาแขนออกอ่ะ
อ่า
เออ
แล้วแล้วตอนนี้แขนยังชาอยู่ไหม
หายแล้ว ตอนนี้หายแล้ว
หายแล้วหายแล้วต้องต้องเลิกต้องกด
แต่ว่ามันมันชาสิบวิอ่ะสิบวิหลังกดอะชาอยู่
อืม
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 แต่แน่ๆล่ะมันเป็นอะไรที่รุนแรงแหละ
อืม
ใช่ไหมเมื่อเทียบกับอันนี้แล้วความรู้สึก
อืม
แตกต่างกันมาก
คืออันนี้เหมือนแบบนิ้วดีดเนี่ย
อืมอืมอืม
ยี่สิบเบอร์ยี่สิบ
อืมแล้วนึกสภาพดิถ้าเราเอาอันเนี้ยติดไว้ก็คอหมาตลอดเวลาแล้วล็อกมันไว้ให้แบบมันกระตุกหนีไม่ได้อะแล้วมันโดนกดอยู่ตลอดเวลา
อืม เออ อันนี้เราไม่ได้ล็อกด้วยเนาะ
เออ
ก็แค่แปะไว้คือเราไม่เอามือหนี
ถ้าพี่กด ถ้าพี่ล็อกไว้กับแขนฟางอย่างเงี้ย
เออ
แล้วกูก็กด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 ใหญ่เลยเนี่ย
เออ
ว่ามึงอาจจะเดินมาตบกูได้ ถูกไหม
เออ
เออ น่ากลัว น่ากลัว เพราะฉะนั้น ของราคาถูก อย่าใช้นะคะ สองพันบาท สี่พันบาท อย่าใช้ มันไม่ดีต่อสุนัข
ใช่
อืม thank you.